Health Club เคล็ดลับสุขภาพ เคล็ดลับผิวใสออร่า ฉบับคุณหมอ
วันนี้นะคะหมอก็จะมาแอบกระซิบบอกวิธีที่ทำให้ผิวดูสุขภาพดี แล้วก็มีออร่าสไตล์หมอมาฝากกันค่ะ เริ่มจากสิ่งแรกนะคะก็คือการนอนค่ะ เข้านอนนะคะแล้วก็ตื่นนอนให้เป็นเวลาทุกวัน แล้วก็เข้านอนเนี่ยไม่เกินประมาณ 4 ทุ่มนะคะถึง 5 ทุ่ม เพราะว่าเราเนี่ยจะได้ growth hormone นะคะที่หลั่งมากช่วง 5 ทุ่มถึงตี2นะคะ ต่อมาค่ะในเรื่องของการหลีกเลี่ยงความเครียดค่ะ เวลาที่เรามีความเครียดรู้ไหมคะว่ามันจะมีการสร้างสารฮอร์โมนตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าคอร์ติซอลที่จะส่งผลให้ผิวของเราเนี่ยมีการอักเสบขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของผิวแพ้ง่ายเกิดขึ้นได้ เวลาที่เรารู้สึกว่าเรามีความเครียดนะคะ เราก็อาจจะหากิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย ต่อมาค่ะในเรื่องของการออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอ แต่ถ้าวันไหนเนี่ยรู้สึกว่าเราไม่มีเวลาไปออกกำลังกายจริงๆนะคะ เราก็อาจจะเพิ่มจำนวนก้าวเดินให้มากขึ้นนะคะ ตั้งแต่ 7,000 ถึง 19,000 นะคะ ก็จะทำให้ระบบไหลเวียนเลือดเราดีขึ้น ทำให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่งสดใส ต่อมาค่ะในเรื่องของการกิน กินน้อยแก่ช้า กินมากแก่เร็ว ในแต่ละวันเนี่ยเราจึงควรควบคุมปริมาณอาหารแล้วก็แคลอรี่ที่กินต่อวัน เพราะว่าเวลาที่เรากินอาหารเข้าไปค่ะ เขาจะมีการสันดาปทำให้เกิดสารอนุมูลอิสระขึ้นมาในร่างกายมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะ การทำ IF หรือว่า Intermittent Fasting นะคะ คือการอดอาหารเป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะ เพราะว่าการทำ IF ค่ะ จะไปยับยั้งยีนนะคะ ที่ทำให้เกิดความแก่ชรา เท่านี้ค่ะ เราก็จะสามารถสุขภาพดีดูอ่อนเยาว์จากภายในสู่ภายนอกได้แล้วค่ะ